ก่อนจะไปเปิดกาชาผมมีอะไรให้คุณดูด้วย โอเค มาแล้วครับ ดี ในที่สุดผมก็ได้โปรได้ซื้อโปรไฟล์แล้วนะครับ ดีแล้วผมก็ได้เคลียร์ภารกิจตามนี้แล้วนะครับ โอเคมา รับเลยครับ ดีได้แล้วโอเค ได้แม่ยอแล้วคือตอนแรกผมว่าอยากได้อาเนียนะแต่ว่าอาเนียนี่ ราคาเดี๋ยวดูราคาก่อนราคาอาเนียดิ หกร้อยหกร้อยเก้าเก้าโอ้โห ถ้าเติมร้านลุงยุทธไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่เนาะ โอเคดี เดี๋ยวโปรไฟล์อาเนียคืออยากได้มากอ่ะ คืออยากได้นะแต่เสียดายเงิน เงินไม่เหลือเงินไม่มีเปลี่ยนโปรไฟล์เลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนโชว์ให้ทุกคนดูเลย ดีอาเนียครับเอ้ยไม่ใช่แม่ยอกับ เออแม่ยอกับยูรีครับนี่ผมชอบแม่ยอมากอย่างเท่อะ ทั้งเท่ทั้งสวยอ่ะ ดูครับ โอเคครับโปรไฟล์แม่ยอดี เป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะทั้งสวยทั้งเท่เลยสเปคผมเลยครับโอเคต่อที่กาชาเลยครับ มา ไหนดูซิว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ขออาเนียนะไอดีสาวๆดิคือผมอยากระบายมาก ผมเปิดร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบห้าใบปรากฏว่า เปิดได้แต่ตัวนี้อ่ะโอ้โห คือเศร้าจัดเลย รอบนี้แหละผมจะไม่พลาดแน่ในไอดีหลักนี่ มาเลยขออาเนียครับ ขอได้เถอะ มาเลยขนาดรอเพิ่มเรทนะยังเกลือเลย โอ้โหหนึ่งจุดสามสองอ่ะ มา โอ้โหไม่ได้เลยไม่เป็นไรขอแม่ยอก็ได้ปะ พอมีกบทำพีร้อยอยู่แต่ว่าผมอยากทำพีร้อยอาร์เดียนะหรือว่าจะทำพีร้อยอาร์หรือแม่ยอดีเนาะไอดีหลักนี่อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องคิดก่อนแหละมาเลย แม่ยอ โอ้โหไม่ได้เลยฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เรายังแลกตั๋วได้อยู่ไม่ต้องกังวล มาเลยขออาเดียครับอาเดียลูกรักผม โอ้ไม่ได้เลย เฮ้ยอาเดียอุตส่าห์อวยเป็นลูกรักเลยนะ และผมอยากได้ตัวเดียวอุตส่าห์ซื้อโปรไฟล์มาแล้วอะโอ้โห มาเลย โอ้โห เฮ้ย นอก นอกเทศกาลนะพี่โอ้โหมาได้ไงเนี่ย ส่วนเกียร์ดิยังไม่เปิดแล้วกันเนาะเออ เก็บรูบี้ไว้ดีกว่า มาขอแม่ยอ อย่าเอาน้องหมามาอีกนะป่าผาเอ้ยคือบ่นเลยนะ ขอแม่ยอนะ มาแม่ยอ แม่ยอ โอ้โหไม่ได้เลยฮะ เปิดจนหมดตูดดีไหมเนี่ย หรือรอ วันใหม่ เพราะว่าถ้าเปิดจนหมดนี่โอ้โหแบบเดี๋ยวจะไม่เหลือไว้เปิดวันอื่นเลยนะ โอเคมา อาเนียจัง อาเนียอาเนียน่ารักมากออกมา โอ้ยเมเอามาทำเพื่อ ไม่โห มาขออาเนีย ผีร้อยเลยนะอาเนียนี่โอ้โห ถึงแม้จะไม่มี damage แต่ก็เฟี้ยวได้บอกไว้ก่อนเลย คือมันมีหยุดห้ามันมีความสามารถล้านแถมแถมยังความสามารถพรสวรรค์ยังโหดอีก อาเนียโอ้โห เฮ้ยในที่สุดผมก็เปิดได้อาเนีย เฮ้ยเจ๋งเป้งเลยโอ้โห เป็นไอดีหลักด้วยโอ้อาเนียตัวอวยผมโอ้ยลองเป็นตุ้นเลย มาเลยใส่ทีมอุ้ยคืออยากอวดนะโอ้ยอาเดีย อุ้ยเอาตัวไหนออกดาวิชีออกอุ้ยเกียร์พร้อมเลยดีเกียร์พร้อมเลยโอ้ เฮ้ย อาเดีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะดาวิชีขอโทษขอโทษ อุ้ยโชว์เลยตั้งโชว์เลยดีอาเดียผมโอ้ยดีน้องน่ารักมาก อุ้ยในที่สุดผมก็เปิดได้แต่ว่าผมอยากได้อีกสี่ตัวเพื่อทำพรสวรรค์ครับดี นี่พรสวรรค์เลยคืออยากได้อีกอ่ะ คือผมโลกมากอ่ะตอนนี้ผมโลกแล้วอ่ะ คืออยากได้มากคือหยุดห้าวิเนี่ยตัว Ranger ผมเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูทีมหยุดห้าวิก่อน อุ้ยเดี๋ยวเอาไว้เปิดรอบหน้าเลยงานนี้ เดี๋ยวไว้เปิดตอนอาเนียคู่ คู่กับยอแม่ยอดีไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยของแท้มามามา เดี๋ยวดูเลย ขัดขวางการสร้างกองทัพของเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ความสามารถนี้ เอ่อความสามารถไหนนะเดี๋ยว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  ไม่มีคำว่าหยุดห้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หาก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ดีใจมากอะล้นแล้วล้นแล้ว นี่หยุดออกปฏิบัติการชั่วคราว ผมมีกี่ตัว ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ เออเดี๋ยว เออใช่มันมีบางร่างที่ผมยังไม่ขึ้นเนาะ มีกี่ตัวมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้า ตัวหกตัวห้าตัวหกตัวนี่ก็คือไทจิกับยามาโตะตัวที่เจ็ดก็อาเนียโอ้โหยเยอะมาก เยอะจริงๆอุ้ยเยอะจริงๆคือ อุ้ยดีใจมากที่เปิดได้อาเนีย โอ้โห ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้างั้นผมขออวยพรให้ทุกคนเปิดกาชาไม่เกลือเหมือนผมครับเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะครับผมขออันนี้ก่อนนะครับ โอเคกดกล่องสุ่มนะครับขอให้ได้ตัวอาเนียแล้วกันนะ โอเคผมจะกด โอเคครับผมจะข้ามตอนดูโฆษณาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมขอให้ได้ตัวอาเนียมาเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาตัวอาเนียโอ้โหได้แล้วครับท่านผู้ชม